ทีนี้ก็มาถึงภาคที่สาม คือถึงภาคที่สามถึงตอนที่จะ ปราบมาร เราย้อนกลับไปปรารภถึงพญาธรรมจักรพญาสังฆจักรอีกทีหนึ่ง เพราะเรื่องที่แล้วมาก็บอกอยู่แล้วว่า เอานางคนหนึ่งไปไหว้ที่ อุตรกุรุทวีปเอานางคนหนึ่งไปไหว้ที่ปุพพวิเทหทวีปเอานางคนหนึ่งไปไหว้ที่อมรโคยานทวีป แยกกันอยู่กันสามแห่ง มีพญาธรรมจักร ที่ไปพิเศษอยู่ที่ปราสาททวีปหนึ่ง พญาสังฆจักรที่ไปพิเศษที่ทวีปหนึ่งเขาก็มาร่วมด้วย มารวมเป็นอันเดียวกันนี่ ทั้งภาพนี้ คือเป็นภาพ ของพญาธรรมจักรตำนานคู่บารมีนั่น กำลังบอกทหารเสนาอะไรเตรียมพร้อมเพื่อจะไปสมทบ หนังสือเขียนว่าพญาธรรมจักรเธอมาปรารภว่าอาตมาในครั้งนี้จะไปต่อสู้กับพญามัจจุราช จะจับเอาตัวทหารทั้งสี่นายกับทั้งรีพลบริวารทหาร14คนมาล่ามไว้ที่หัวตะแลงแกงทั้งสี่ สติปัฏฐานทิบดีทัพอาสาจะฆ่าให้ตายแล เนี่ยดู มันมี คำว่า จะฆ่ามารทั้งสี่เมื่อกี้มันพูดถึงมารทั้งสี่ และบริวารทหารอีก14คน คืออกุศลเจตสิก14ที่ปรุงแต่งจิตให้เป็นอกุศล จะฆ่าในพวกนั้น เสนาบดีที่สติปัฏฐาน ตั้งหัวตะแลงแกงทั้งสี่ขึ้นมาสำหรับฆ่า ไอ้มารทั้งสี่นั้น พญาธรรมจักร มา รำพึงอย่างนี้ เราไปสมทบ มาภาพถัดไปที่59พญาสังกจักรบพิตรเธอมาคิดคำนึงถึงพระศาสนาว่าเราจะตั้งไว้ปรากฏในชมพูเราจะเชิดชูพระไตรปิฎกทั้งสามให้สง่างามแก่เทวามนุษย์พุทธนาคทั้งสามภพ จะเข้ามาประชุมอยู่ด้วยกันแล เนี่ยพญาสังกจักรตำนายคนหนึ่ง ที่ อยู่ที่ทวีปหนึ่ง ก็มีความคิด ความตั้งใจพ้องกันในขณะนั้นว่าจะมาสมทบ นั่นมันก็มีครบนี่ทั้งพญาพุทธจักรพญาธรรมจักรพญาสังฆจักร เข้าไปรวมเป็นอันเดียวกันเป็นพญาจักรหรือพญาบรมจักร แล้วก็พูดถึงคนเดียวมันก็พูดถึงพญาบรมจักรพอเขาพูดถึงสามคน ก็เลยเกิดเป็นพุทธจักรธรรมจักรสังฆจักรขึ้นมา โดยมุ่งหมายจะแยกให้เห็นมันเป็นส่วนส่วนที่เป็นหน้าที่หน้าที่ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งโดยรายละเอียด นี่ก็เป็นอันว่าพญาธรรมจักรก็ไปพญาสังฆจักรก็ไป ผสมทบพญาพุทธจักร เพื่อจะล้างมาร ภาพถัดไปที่60เนี่ยตัวพญาทั้งสาม มาพบ มารวม หมู่กันแล้ว พญาพุทธจักร แปลงศร ที่แปลงศรเนื้อ หน้าสอนอยู่ทางมุมนั้น นั่นพญาพุทธจักร จะแปลงศรให้เกิดเป็นครุฑขึ้นมา แล้วกินเสียซึ่ง รูปจำแลงคือนาคทั้งปวง นาคงูสี่ตัวที่ผูกพันสัตว์ จะถูกทำลายด้วยศรของพญาพุทธจักร ตัวนั้น พญาธรรมจักรเอาพระขรรค์แทงดวงจิตแห่งมารทั้งปวง ไม่ให้เนรมิตอะไรได้ไม่ให้หลอกหลอนสัตว์ได้ต่อไป พญาธรรมจักรที่ต้องมีพระขรรค์ในมือและที่มือ จะใช้พระขรรค์เสียบแทงดวงจิตแห่งมาร มารก็ไม่มีสมรรถภาพจะหลอกหลอนสัตว์ต่อไป พญาสังฆจักรขว้างจักร หักปีกนกอินทรี ตัวอินทรีละเอียดเป็นจุลไปด้วยกำลังจักร คือตัวอกุศล ทั้งหมดตายแล้ว เนี่ยตรงกลางเนี่ยก็มีจักรในมือขว้างไป ตัดปีกนกอินทรี ไม่มีปีก ไม่มีตัวกลายเป็นจุนเป็นจุนไป เขากำหนดหน้าที่กันอย่างนี้ ในระหว่างสามคนนั้น ทีภาพถัดไปที่61พญาพุทธจักร แผลงศรมาเป็นพญาครุฑจับเอานาคไปทั้งหมด ก็แปลว่าเครื่องผูกพันต่างๆหมด ที่พญาธรรมจักรกับ พระพันเสียบหัวใจยักษ์ตายเลย ยักษ์ไม่อาจจะสร้างอะไรขึ้นมาหลอกหลอนมนุษย์ได้อีก พญาสังฆจักรขว้างจักรมันตัดปีกนกอินทรี มีจักรที่ปีกนกอินทรี ตัดปีกนกอินทรีบดขยี้ตัวนกอินทรีตายไปเลย กิเลสมารขันธมารมัจจุมารเทวปุตตมารตายสิ้นแล้ว ภาพต่อไปที่62นี่ที่นี่ฝ่ายผู้หญิงหน้าที่ฝ่ายผู้หญิง นี่ผมอยากจะพูดหน่อยว่า ในเรื่องให้ผู้หญิงทำอะไรอย่างผู้ชายนี่มันมีความคิดมาแต่โบราณ ผู้หญิงก็ทำหน้าที่ฆ่ายักษ์ฆ่ามารเลยทำหน้าที่อย่างผู้ชาย นางทัศนจักร ตัดคอนางยักษ์ตรงเมือง ตายแล้ว นางอัศจักร ฆ่านางยักษ์กลางเมืองตัดแขนให้ขาดตายแล้ว นาง อะไรเมื่อกี้อีกจักร
อ๋อดี
ไม่ใช่นางสังขจักร ผ่าอกนางยักษ์ เอาดวงจิตมาขยี้ให้ตายเสียแล นางสีทาสีศีล ตัดตีนนางยักษ์ที่อาจจะเดินได้ทำกิริยาตายแล นี่เขาก็ทำหน้าที่ผู้หญิง ภาพถัดไป ที่63แสดงผลงานของผู้หญิงเหล่านี้ นี่ที่ว่า นางทัศนจักร ตัดคอนางยักษ์ ตรงเมืองตายแล้ว ยักษ์ตัวที่หนึ่งถูกตัดคอ นางอัศจักร ฆ่านางยักษ์กลางเมืองตัดแขนให้ตายแล้วยักษ์นั่นถูกตัดแขน แต่วันนี้นางเบญจกัลยาณีแก้วมโนหรจินดา ตัวที่สามนางที่สาม ผ่าอกนางยักษ์เอาดวงใจมาขยี้ ที่หน้าอกก็มีแผลใหญ่ นางสีทาสีตัดตีนนางยักษ์อย่างว่าตัดตีนนางยักษ์ ให้ศีลนี่มันเป็นในเรื่องบาดฐานของไอ้ปืนนี่ ก็มีหน้าที่ตัดตีนนางยักษ์ ก็เลยนางยักษ์ทั้งสี่ตายด้วยฝีมือของ นางทั้งสี่นี่ นี่คือการร่วมมือกันกับ ผู้ชาย พญาพุทธจักรธรรมจักรสังฆจักรก็ทำหน้าที่อย่างที่ว่านี่นางทั้งสี่นี้ทำหน้าที่อย่างที่ว่านี้ ยักษ์มันก็ตายหมด ภาพต่อไป ที่ อะไร ที่64ภาพที่64พระพุทธเจ้าได้ตรัสแก่พระอานนท์ว่า ดูรานะอานนท์อันว่าบุคคลจะยังซึ่งความสุขให้บังเกิดมาละกิเลสถอนเสียได้ซึ่งราคะ คือตัวอกุศลอสุรพิษนั้นให้ตาย เร่งควรกล้าวเข้าบวชในศาสนาจำเริญสมถะวิปัสสนายังฌานสมาบัติให้เกิดขึ้น คืออิทธิฤทธิปรจิตวิชาปุเปนิวาสาทิพจักขุอาสวัคยญาณก็จะสิ้นไปซึ่งกิเลส จะสำเร็จแก่พระอรหันต์เป็นสมุจเฉทประหาร ก็จะได้สุขในพระนิพพานอันอุดมด้วยกำลังอรหัตตจิตอปฏิสัมภิทาทั้งสี่นั่นแล นี่ท้ายเรื่องเรามาต่อ ท้ายด้วย อธิบายธรรมะในการอธิบายธรรมะเป็นธรรมาธิษฐาน ยักษ์ มารในนี้มันรวมอยู่ที่กิเลส ทั้งกิเลส ที่เป็นต้นเหตุ ก็เรียกว่าอกุศลและเจตสิก มีอยู่14ชื่อ อย่างที่มีอยู่ใน ตำราเรียน คือตำราอภิธรรม มันก็ยังเขียนเป็น หัวนาค14หัว ทีนี้เขียนเนี่ยบางทีช่างเขียนมันไม่รู้เรื่องมันเขียนเติมก็หนึ่งหัวตามพอใจให้มันสวยให้มันอะไรก็มีอย่างนี้มีบ่อย สมุดภาพปริศนาธรรมหลายเล่มแล้วที่ผมพบ บางทีเด็กเขียนคัดลอกหรือเณรเขียนมันเติมเข้าไปเติมนั่นเติมนี่เข้าไป นั่นยาวเป็นประมาณมาก เนี่ยมันควรจะเขียน14หัวมันเกินไปหนึ่งหัวกลายเป็น15หัว เกินจำนวนของอกุศลและเจตสิก14พระพุทธเจ้าตรัสว่าให้ทำลาย อกุศลเจตสิก14เนี่ย ทำให้ขาดเครื่องปรุงแต่ง ของกิเลสไม่มีอะไรที่จะปรุงแต่งกิเลส ไม่มีเจตสิกที่จะปรุงแต่งจิตที่เป็นกิเลส หมายความว่าถ้ากำจัดอกุศลเจตสิก14ได้ก็ไม่มีกิเลสไม่มีกิเลสก็คือไม่มีมาร ไม่มียักษ์ไม่มีมารไม่มีปัญหายุ่งยากเหมือนที่ว่ามาแล้ว มีภาพถัดไปที่65เนี่ยเด็ก3คนต่อตัวกันข้าวให้สูงพอที่จะเก็บดอกจำปา พระพุทธเจ้า สอนศีลสมาธิปัญญา อยู่ในรูปของอัฏฐังคิกมรรค ทีนี้เขา อุปมาพูดอย่างอุปมา ดอกจำปาดอกจำปานะเขา ที่แท้ก็หมายถึงมรรคผลนิพพานนะ แต่นี้เขาหมายถึงในวิโมกข์สาม จำปาทองแล้วไปด้วยดอกอันเป็นทองล้วนนั้นได้แก่พระอริยโคตทั้งสามเหล่า มาถือเอาซึ่ง วิโมกข์ คืออัปปนิหิตวิโมกข์อนิมิตวิโมกข์สุญญตวิโมกข์ ทิ้งจิตที่เป็นปุถุชนเสียแล วิโมกข์ทั้งสามนี่วิโมกข์หนึ่งมันถือเอาอนิจจังเป็นใหญ่วิโมกข์หนึ่งถือเอาทุกขังเป็นใหญ่วิโมกข์หนึ่งถือเอาอนัตตาเป็นใหญ่ มันเลยเกิดเป็นสามวิโมกข์ขึ้นมา สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโป เป็นปัญญาขันธ์ สัมมาทิฏฐิเป็นตาแห่งมานพ แห่งเด็กๆสัมมาสังกัปโปเป็นมือแห่งมานพ สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวนี่เป็นกำลังแห่งมานพ เป็นศีลขันธ์สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ นี่เป็นความภาคเพียรแห่งมานพนี่ชื่อว่า สมาธิขันธ์ ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันจึงเด็ดเอาดอกจำปาได้ หน่วงเอานิพพานเป็นอารมณ์ นี่เป็นอุปมาของศีลสมาธิปัญญา ต่อตัวกันเข้า ก็หน่วงเอาพระนิพพานได้ พระพุทธเจ้าตรัสแก่พระอานนท์ว่าอย่างนี้ ภาพต่อไปที่66มีการบรรลุพระโสดาบัน การปฏิบัติที่ถูกต้องอย่างที่แล้วมาของศีลสมาธิปัญญาก็ทำให้เกิดมรรคผลนิพพานเป็นนี้ก็เป็นพระโสดาบัน บุรุษถือดาบนั่น มาตัดเสียซึ่งในนาคสามหัวต้นไม้ที่เป็นสามกิ่ง พระเจ้าคงจะเล็งถึงในสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสสามชนิดนี้สังโยชน์สามชนิดถูกตัดออกไปมันเป็นโสดาบันได้ เมื่อสัตว์ทั้งหลายกำลังหลับอยู่ บุรุษนี่พอตื่นแล้วถือดาบเข้าไปฟันในต้นไม้ที่มีนาคสามหัว มีคนนอนสองคนนั่นคือคนหลับสัตว์ทั้งหลายกำลังหลับอยู่คือยังไม่สติสาไม่ลืมตาต่อเรื่องธรรมะธรรมโมนี่แต่คนนี้เขา ถึงขนาดตื่นแล้ว ในธรรมะ เป็นพระโสดาบันที่ว่าเอกสิกี พระโสดาบันชั้นดี เรียกว่าเอกสิกี ตัดต้นไม้พิษที่มีนาคสามหัว ด้วยใจปัญญาเดี๋ยวนี้ไอ้ดอกบัวมันขึ้นไปอยู่บน หัวนาคนะมันคือมันครอบงำข่มขีนาคหัวนาค หัวงู ภาพถัดไปที่67มีพระโสดาบัน ชื่อโปลังโปละ ก็มาเป็นผู้หญิง คนนี้ผู้ชายเดี๋ยวนี้ผู้หญิงที่ถือดาบ ก็ไปตัดไอ้นาคต้นไม้นาคสี่หัว คนทั้งหลายกำลังหลับอยู่ นี่ก็ตื่นแล้วเป็นโสดาบัน ภาพถัดไป ที่68นี่เป็นเด็กน้อยๆถือมีดเข้าไปตัดต้นไม้อยู่ในหน้าห้าหัว นี่เป็นพระโสดาบันประเภทสัตตตุปรมะ ผมนึกในใจผมคิดว่าไอ้คนนี้ฉลาดมากคนที่ออกแบบรูปภาพปริศนาธรรม พระโสดาบันสามชนิดแกออกแบบให้เป็นผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งและเป็นเด็กคนหนึ่ง เก่งมาก แล้วก็เด็กๆก็เป็นพระโสดาบันได้ อย่างน้อยก็เป็นชั้นสุดท้ายคือชั้นสัตตกัตตุปรมะ พระโสดาบันชั้น ที่ต่ำกว่าที่ต่ำกว่า ชั้นอื่น นั่นเด็กเล็กๆเป็นพระโสดาบันก็ไปตัดต้นไม้นั้นได้เมื่อคนอื่นกำลังหลับอยู่ผู้ใหญ่กำลังหลับอยู่เด็กปีนให้ ภาพถัดไปที่69ภาพพระสกิทาคามีนาคามีมันเลอะเทอะมันมากเกินจำนวนผมเอาออกไปเสีย มาถึงภาพนี้เป็นภาพ พระอรหันต์เลย ถือดาบตัดต้นกล้วยไม่มีใยเหลือติดคมดาบ กระดาบมันคมมาก ก็คือว่าตัดกิเลสหมดไม่มีส่วนเหลือเป็นพระอรหันต์ นี่เป็นภาพอุปมา ของพระอรหันต์ ดาบอันคมตัดต้นกล้วยไม่มีใยติดคือกำลังพระอรหันต์ตัดภพตัดปัดตัดชาติและสังขาร ไม่มีกิเลสคล้องอยู่ในจิตแล คือไม่มีกิเลสเหลืออยู่อีกต่อไป อุปมาพระอรหันต์ได้การตัดต้นกล้วยไม่มีใยเหลือ ภาพถัดไปที่68ที่70ภาพที่70ภาพแสดงภาพนิพพาน แก้วตามดวงในกลางปราสาท สัญลักษณ์ของนิพพาน นิพพานที่หนึ่งคือกิเลสนิพพาน หมายความว่าความสิ้นไปแห่งกิเลสนิพพานที่สองคือขันธนิพพาน ดับร่างกายที่หนึ่ง นิพพานที่สามคือบรมธาตุนิพพาน อันนี้ภาษาอย่างนี้ไม่เคยพบพุทธภาษิตแต่ว่าในหนังสือชั้นหลังเป็นหนังสือปฐมสมโพธินี่มี คือเขาอธิบายไว้ว่า เมื่อพระศาสนาล่วงไปครบ 5,000 พรรษา บรรดาพระบรมธาตุสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าที่มีอยู่ในทั่วโลกนี้จะมารวมกันในที่แห่งเดียว แล้วจะเกิดเป็นองค์พระพุทธเจ้า ขึ้นมาอีกทีหนึ่ง จะแสดงธรรม และจะแสดงยมกปาฏิหาริย์ อย่างเดียวกับที่แล้วมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะนิพพาน ไม่มีอะไรเหลืออีกไม่มีพระธาตุเหลือต่อไปนี่เขาเรียกว่า ธาตุนิพพานหรือบรมธาตุนิพพานจะมีต่อ เมื่อครบ 5,000 พรรษา เดี๋ยวนี้พ.ศ. 2512 ถ้ามันจริงตามนี้ก็หมายความว่าอีก 2,000 กว่าปีจะมี บรมธาตุนิพพาน ไอ้กิเลสนิพพานนั้นมีขณะเมื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าที่ต้นโพธิ์ ขันธนิพพานเราหมายถึง ร่างกายแตกดับ ที่ ใต้ต้นสาละต้นรังที่จุตินารา ทีนี้ก็อีก2,000 กว่าปีก็พากันแล้วก็จะมีบรมธาตุนิพพาน ของพระธาตุที่อยู่ในที่ต่างๆในโลก ก็นิพพานสุดท้ายไม่มีอะไรเหลือ เรียกว่านิพพานสามอธิบายอย่างนี้ เอาภาพถัดไปที่71มันก็เขียนอีกแบบหนึ่งกิเลสนิพพานขันธนิพพานบรมธาตุนิพพานเป็นที่บูชาสักการะแห่งเทวดาและมนุษย์นะ ภาพถัดไป71แก้วสามดวงนี้ อธิบายนิพพานสามไปอีกแบบหนึ่ง แก้วดวงหนึ่งสว่างไปในอดีตแก้วดวงหนึ่งสว่างไปในอนาคตแก้วดวงหนึ่ง สว่างไปในปัจจุบัน ผมว่าอธิบาย อย่างข้างต้นเมื่อกี้ที่เล่ามาดีกว่าคือว่า อธิบายเป็นอนิมิตตนิพพานอันอัปปนิหิตนิพพาน สุญญตนิพพาน ตามวิโมกข์สามจะน่าฟังกว่า คือนิพพานได้โดยการ ใช้อนิจจังบ้างใช้ทุกขังบ้างใช้อนัตตาบ้าง ทีนี้ก็อธิบายเป็น อย่างนี้กิเลสนิพพานขันธนิพพานบรมธาตุนิพพาน อธิบายเป็นอดีตอนาคตปัจจุบันไปก็มี นี่เรื่องนิพพานมันก็จบไป จบเรื่อง มีภาพสุดท้ายที่72เอาภาพนี้มาใส่เป็นภาพสุดท้ายตอนจบเรื่อง ตามที่ผมเห็นว่าควรจะเป็นอย่างนี้จัดลำดับอย่างนี้ ตัวหนังสือเขียนว่าพระพุทธองค์ตรัสเทศนาบอกภิกษุทั้งปวงว่าต้นไม้ทิพย์นั่นคือลามกธรรม ครุฑนั้นได้แก่ญาณของพระตถาคต เมื่อเงื้อขึ้นปีกกระพือขึ้นกระพือลงก็แยกน้ำในพระมหาสมุทรไกลตัวได้100 โยชน์ น้ำจะได้เปียกหาไม่ได้ จะได้เปียกปีกหาไม่ได้ จับเอานาคมาประหารเสียได้โดยง่ายแล พระพุทธเจ้าตรัสว่า ไอ้นาคนะคือ ตัวมารร้ายต้นไม้พิษเรียกต้นไม้พิษคือต้นไม้ที่หัวเป็นนาคต้นไม้พิษ หมายถึงกิเลส อกุศลเจตสิก14ชนิดอย่างที่ว่านี่เรียกต้นไม้พิษ เป็นกิเลสเป็นมารเป็นอะไรต่างๆตามที่มันพูดมาแล้ว ที่ปัญญาการตรัสรู้ของตถาคตนั่นเหมือนกับพญาครุฑ พอสักว่ากระพือปีกขึ้นกระพือปีกลงตรงนี้น้ำมันแยกหายไปไหนหมดไม่รู้ทำให้เห็นตัวนาคว่านาคซ่อนอยู่ที่ตรงไหน ตอนน้ำมันถูกแยกออกไปพญานาคก็ไม่มีที่ซ่อนตัว พญาครุฑก็จับเอาพญานาคได้หมดเอามาทำลายได้หมด คล้ายๆก็พูดว่าการตรัสรู้ของตถาคตนั่นน่ะมารไม่มีที่หลบที่หลีก เพราะปัญญาที่รู้แจ้งแทงตลอดเนี่ยมัน มีอำนาจมากมันแผ่ไปทุกทิศทุกทาง มารไม่กิเลสไม่มีที่ซ่อนไม่มีที่หลบไม่มีที่หลีก เพราะนั้นจึงเอามาประหารจะได้ โดยไม่มีส่วนเหลือ ผมก็ทำให้มันจบเพียงเท่านี้ จบภาคที่3รวมกันเป็น3ภาค ภาคที่1เรื่องมารร้ายเบียดเบียนสัตว์อย่างนั้นอย่างนี้ ภาคที่2การเกิดขึ้นแห่งพญาจักรเพื่อจะปราบมารเตรียมพร้อมอยู่แล้ว ที่ภาคที่3ก็ทำการปราบมารระดมกันทั้งผู้หญิงผู้ชาย คือธรรมะในความหมายทั้งที่เป็นผู้หญิงและเป็นผู้ชาย ร่วมกำลังกัน ก็เลย ฆ่ามารตายหมด มีความพ้นทุกข์ แก่สัตว์โลกเกิดขึ้นมา เนี่ยโดยคำเปรียบสุดท้ายว่าอย่างนี้ ปัญญาของพระตถาคต สามารถจะกำจัดกิเลสทั้งปวง เรียกว่าชนะมาร พระพุทธองค์ผู้ทรงชนะมาร ทำและพอที